สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ5เช้าเล่าเรื่องนะครับเช้านี้อยู่กับผมยศและก็พี่หญิงครับสวัสดีพี่หญิงด้วยนะครับ
สวัสดีคุณยศค่ะ
เอาละครับวันนี้ครับวันพฤหัสแบบนี้เรามาติดตามสถานการณ์ข่าวกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับมีประเด็นข่าวหน้าหนึ่งรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่กรมอุตุออกมาบอกว่าเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการ
ค่ะ อืม
แน่นอนครับว่าอากาศมันร้อนแล้วแต่อย่าหัวร้อนตามไปเลยคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันมีคลิปหนึ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เป็นการปะทะกันระหว่างพี่ตำรวจกับแท็กซี่ซึ่งประเด็นนี้ที่มีการถูกพูดถึงกันคือเรื่องของการใช้คำพูดที่มันอาจจะดูไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะฮะ
อืม
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับมีการเปิดเผยในเพจ Facebook เพจหนึ่งครับจากถ่ายจากมุมแท็กซี่ที่กำลังปะทะคารมกับเจ้าหน้าที่จราจรครับโดยสืบเนื่องจากแท็กซี่เนี่ยคือไม่พอใจครับที่ถูกเขียนใบสั่งเพราะว่าได้มีการจอดรถในที่ห้ามจอดโดยแท็กซี่ครับพยายามที่จะแก้ตัวแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าตนเองเนี่ยไม่ผิดที่จอดแบบนี้เพราะว่ามันไม่สามารถขยับรถไปได้เนื่องจากติดรถแท็กซี่คันที่อยู่ด้านหน้าขวางทางเอาไว้อยู่ทุกคันเนี่ยก็คือทางตำรวจก็เลยไปชี้แจงบอกว่าถ้าไม่งั้นโอเคมันผิดก็คือผิดแหละจะจอดแบบไหนตอนไหนมันก็คือผิดนะครับก็เลยมีการเขียนใบสั่งให้กับแท็กซี่ที่จอดอยู่ตรงนั้นทุกคันทั้งหมดเลยแต่ประเด็นที่ถูกวิจารณ์หนักๆเลยก็คือแท็กซี่รายนี้ครับมีการเถียงกับตำรวจอีกนายหนึ่งซึ่งทั้งสองฝ่ายครับมีการเถียงกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับก่อนที่ตำรวจจะมีการสบถคำหยาบออกมาบอกว่าเก๋าเหลือเกินนักเลงคีย์บอร์ดแล้วก็คอวะตืดๆๆไป
อื ม ค่ะ คิดวิเคราะห์แยกแยะ
นะฮะหลังจากคลิปนี้ครับถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักครับมีการตำหนิเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีการหลุดพูดไม่ดีกับประชาชนก็มีบางส่วนมองบอกว่าแท็กซี่เองเนี่ยก็มีส่วนผิดเหมือนกันนะเพราะเห็นชัดๆอยู่แล้วว่าทำผิดกฎหมายคือจอดในที่ห้ามจอดแต่สุดท้ายก็เกิดการโต้เถียงกันจนเป็นเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะและล่าสุดค่ะทางด้านของสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์ค่ะเขาก็มีการเผยเอกสารชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นอยู่บริเวณหน้าห้างพันทิพย์ซึ่งแท็กซี่เนี่ยทำผิดจริงค่ะก็คือจอดในที่ห้ามจอดส่งผลให้การจราจรติดขัดก็เลยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายค่ะออกใบสั่งข้อหาขับรถในลักษณะกีดขวางการจราจรแต่ทีนี้ค่ะคู่กรณีมีการโต้เถียงในลักษณะไม่ยอมรับกฎหมายก่อนที่ช่วงท้ายคลิปค่ะเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งกล่าวคำไม่สุภาพออกไปทั้งนี้เนี่ยทางคนขับแท็กซี่ก็แจ้งความดำเนินคดีในข้อหาดูหมิ่นซึ่งหน้าแล้วก็พนักงานสอบสวนก็ได้รับการร้องทุกข์กล่าวโทษนี้ไปแล้วนะคะโดยทางสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์ค่ะมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายเขียนเป็นรายงานข้อเท็จจริงต่อผู้บังคับบัญชาแล้วแล้วก็ยืนยันนะคะบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเลยแล้วก็หากพบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีความผิดจริงก็จะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
ครับ ใช่นะฮะอย่างที่บอกไปแหละว่าชาวเน็ตเองก็มีการตั้งข้อสังเกตทั้งสองฝั่งว่าโอเคอันงั้นอาจจะผิดทั้งคู่ละกันในการที่จะต้องปะทะกันเดือดขนาดนี้แต่ในมุมของแท็กซี่เองเนี่ยคืออย่างที่บอกไปคือ
ค่ะ
รถมันจอดไม่ได้อยู่แล้วในที่ห้ามจอดก็ไม่ควรจะไปจอดเพราะว่ามันผิดตามกฎหมายด้วยเหมือนกันบอกว่าตัวเองไปไม่ได้เลยเพราะติดรถคันข้างหน้าแต่อย่าลืมว่าเลนข้างขวามันมีนะคุณก็สามารถที่จะออกไปแล้วก็ขับไปได้ตามปกติเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ ถ้าผิดก็อย่าเถียงแค่นั้นเอง
ใช่ผิดก็คือผิดไปตามนะว่ากันตามกฎหมายนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้ว อีกเรื่องหนึ่งยังอยู่บนท้องถนนนะเดี๋ยวนี้เวลาจะขับรถไปไหนมาไหนโอ้โหต้องพยายามอย่างยิ่งที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนพยายามที่จะไม่มีเรื่อง
ใช่ เอาจริงๆนะส่วนตัวเวลาขับรถออกไปแทบจะไม่อยากจะกดสัญญาณแตรเลยอ่ะเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะหวิดมีเรื่องหรือเปล่า
ถูก ใช่เดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจนะว่าเราบีบเพราะอะไรเหมือนเหตุการณ์นี้ค่ะคือต้องบอกเลยบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์คลิปออกมาค่ะคือจอดรถลงมาเอาเรื่องกับเด็กนักเรียนนะคะซึ่งทำร้ายร่างกายด้วยนะคะด้วยการตบศีรษะและตบไม่ใช่ทีเดียวไง
โอ้ โหตบเยอะ
ตบไปหลายทีเลยหลายครั้งนะคะผู้เห็นเหตุการณ์นี้ก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามปรามค่ะแล้วก็ขอร้องให้ผู้ชายคนนี้หยุดทำร้ายเด็กเถอะนะคะพอหลังจากนั้นค่ะขับรถออกไปเลย
อืม
เหตุเกิดในซอยแห่งหนึ่งนะคะติดกับวัดไซใหญ่อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีแต่ว่าคลิปนี้สถานการณ์เป็นยังไงรุนแรงแค่ไหนไปรับชมค่ะ
อ่ะ โอ้โห
อุ้ย
นี่ คือถ้าพูดกันแบบภาษาวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยหัวลั่นเลยฮะ หัวลั่นแรงมาก
ตบบ้องหูเลยอ่ะ
ใช่มันแรงมากฮะนี่คือไม่ได้ครั้งเดียวด้วยไง
ใช่ค่ะ
คือหลายครั้งมากด้วยคุณผู้ชมครับโดยทางด้านของนางสาวนุสราพรนะครับอายุ36ปีซึ่งเป็นแม่ของเด็กชายเอนามสมมุตินะครับอายุ14ปีเด็กนักเรียนที่ถูกทำร้ายร่างกายตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเธอบอกว่าตอนแรกเธอยังไม่เห็นคลิปเหตุการณ์ครับก็เข้าใจว่าแล้วก็ยอมรับว่าลูกเราเนี่ยคงผิดและก็ถูกตบสั่งสอนบ้างสักที2ทีก็คงไม่เป็นอะไร
ค่ะ
แต่พอมาเห็นคลิปเหตุการณ์ครับรับไม่ได้ครับคุณผู้ชมที่ลูกของตนเนี่ยถูกกระหน่ำตบไปหลายครั้งทั้งที่ลูกของเธอเนี่ยก็พยายามที่จะขอโทษแล้วโดยทางแม่นะครับยอมรับว่าเนี่ยโหยอมรับไม่ได้เลยมันหนักเกินไปหรือเปล่ากับการทำร้ายร่างกายลูกเหมือนเป็นกระสอบทรายเธอยังบอกด้วยนะว่าเนี่ยตอนนี้คือล่าสุดเนี่ยเธอพาลูกวัย14 ปีนะครับซึ่งเป็นนักเรียนชั้นม.2 ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายแล้วโดยพบว่ามีรอยช้ำที่ศีรษะนะครับจากการถูกตบหลายครั้งจนระบมไปทั้งหน้าครับซึ่งหมอก็บอกว่าอาจจะต้องทำการสแกนตรวจสมองอีกครั้งหนึ่งทางนี้ตนครับก็จะเอาเรื่องกับคนขับกระบะรายนี้ถึงที่สุดเพราะว่าคนขับรถกระบะนะครับด่าทอถึงผู้ปกครองด้วยนะฮะ
คือน้องอ่ะเขาเปิดเผยนะคะเขาบอกว่าในวันที่เกิดเหตุอ่ะคือขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้านนี่แหละทีนี้เลี้ยวออกจากซอยค่ะถูกรถกระบะคันนี้นะคะขับตรงมาบีบแตรใส่ตัวเองเนี่ยขับจักรยานยนต์อยู่ไง
ครับ
ตกใจมันก็เกือบจะล้มทีนี้โมโหค่ะก็เลยหันไปชูนิ้วให้กับรถกระบะคันนั้นจริงๆก่อนที่จะขี่กลับแต่ทีนี้เนี่ยรถกระบะขับรถมาปาดหน้านะคะว่าให้จอดตัวเองเนี่ยยอมรับนะคะว่าใช้นิ้วกลางจริงๆแหละเพราะว่าตัวเองตกใจเสียงแตรแต่ว่าก็เข้าไปขอโทษนะแต่ถูกกระชากคอเสื้อจนกระเป๋าเสื้อนักเรียนขาดเลยผู้ชายคนดังกล่าวตบที่ใบหน้าแล้วก็ศีรษะหลายครั้งน้องบอกว่าโอ้โห
อืม ครับ
ระบมไปหมดตอนนี้ปวดหูปวดกรามปวดหัวมากเลยนะคะแต่ก็ยอมรับแหละว่าตัวเองก็ทำไม่ดีจริงๆ
ทีนี้ในเวลาต่อมาครับทางด้านของนายศิริชัยสงวนนามสกุลอายุ 39 ปีเป็นคนที่ขับรถกระบะแล้วก็ทำร้ายเด็กร่างกายนักเรียนชั้นม.2 นะครับก็เดินทางมาพบกับตำรวจสภ.ไทรน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสองฝ่ายครับใช้เวลาในการไกล่เกลี่ยอยู่สักพักหนึ่งนะครับสุดท้ายคนขับรถกระบะก็ยอมรับผิดครับกับพฤติกรรมที่ทำลงไปเนื่องจากเกิดการบันดาลโทสะครับที่ถูกเด็กนักเรียนเนี่ยชูนิ้วกลางใส่โดยทางนายศิริชัยครับก็ยกมือขอโทษกับแม่ของเด็กนะครับพร้อมกับเข้าไปกอดกับเด็กดังกล่าวพร้อมกับจะชดใช้ค่ารักษาพยาบาลให้จำนวนหนึ่งกับผู้ปกครองของเด็กต่อไปแต่ทั้งสองฝ่ายครับก็มีการขอโทษซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่ติดใจเอาความเพราะฉะนั้นเวลาที่เราขับรถเองอย่าใจร้อนเลยค่อยๆขับค่อยๆไปกันดีกว่านะฮะ
แต่เอาจริงๆฟังคำสัมภาษณ์คุณแม่แล้วก็นับถือน้ำใจคุณแม่อยู่นะคุณแม่บอกรู้นิสัยลูกตัวเองเป็นยังไงแต่ว่าอันนี้มันก็รุนแรงเกินไปหน่อย
ครับ มันอาจจะเยอะเกินไปนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับก็คือเหตุการณ์นี้นะครับก็คือบอกว่าจากกรณีนักแสดงสาวคุณแตงโมนิดานะครับที่ตกน้ำเจ้าพระยาที่บริเวณใกล้เคียงกับท่าเรือพิบูลสงครามจังหวัดนนทบุรีครับโดยที่ผ่านมานะครับมีคุณลุงคนหนึ่งเนี่ยที่ขับเรือหางยาวนะครับในการที่จะออกไปช่วยหาก็คือคุณลุงแบนครับอายุ
ค่ะ
69 ปีที่ออกเรือช่วยหาคุณแตงโมคุณลุงเล่าว่าตนเนี่ยมีอาชีพขับเรือหางยาวครับรับจ้างพักอาศัยอยู่ที่บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามมานานและคืนเกิดเหตุที่คุณแตงโมตกจากเรือเนี่ยตนก็ได้นอนอยู่ที่ท่าเรือได้ยินเสียงว่าคนเรียกว่าโมโมซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่ามันมืดมากมองไม่เห็นและที่ผ่านไปไม่กี่นาทีครับก็มีเจ้าหน้าที่นะครับของมูลนิธิเข้ามาเต็มพื้นที่ต่อมาก็เลยมีการถามเจ้าหน้าที่ครับพร้อมกับออกขับเรือเนี่ยช่วยในการตามหาคุณแตงโมตลอดจนกระทั่งพบศพของคุณแตงโมด้วยนะฮะ
ค่ะแต่ด้วยเหตุการณ์นี้นะคะมีชาวเน็ตแต่หวังดีนะคะเอาภาพของคุณลุงไปลง Facebook แล้วก็ลงเลขที่บัญชีคือก็มีคนใจบุญนะคะโอนเข้าบัญชีคุณลุงด้วยนะคะ5วันเนี่ยยอดเงินอยู่ที่ 341,939 บาทนะคะซึ่งสุดท้ายแล้วคุณลุงตัดสินใจที่จะปิดบัญชีนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกเงินบริจาคที่โอนเข้ามาให้คุณลุงค่ะคุณลุงบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ใช้ยามจำเป็นค่ะแล้วก็จะช่วยเหลือคนอื่นด้วยช่วยเหลือตนเองด้วยช่วยเหลือคุณแม่ด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวเองก็ไม่ค่อยมีเงินเนาะ
ครับ
ก็ไม่ได้ค่อยช่วยเหลือคุณแม่หรือว่าคนอื่นรวมถึงดูแลในเรื่องสุขภาพของตัวเองเพราะว่าคุณลุงบอกคุณลุงเองตอนนี้สุขภาพก็ไม่ค่อยดี
ก็ต้องไปซื้อยาไปหาหมอกันบ้างเป็นตามปกติไปนะครับ
ค่ะ
เอาละฮะตอนนี้มีอีกหนึ่งข่าวไหมฮะมีอีกหนึ่งข่าวนะครับให้ติดตามกันด้วยนะฮะ
ค่ะ เป็นเรื่องของคุณแม่นะคะของคุณแตงโมนั่นแหละค่ะคุณพนิดาสิริยุทธโยธินนะคะกรณีเรื่องของประกันอุบัติเหตุ1 ล้านบาทที่เป็นข่าวไปเมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งคุณแม่บอกว่าคุณแม่เนี่ยดูถึงเรื่องของการรับสิทธิ์ของประกันในครั้งนี้นะคะว่ายังตอบไม่ได้ว่าใครเนี่ยเป็นคนรับผลประโยชน์และกำลังจะให้ทนายความตรวจสอบด้วยนะคะซึ่งลูกสาวของคุณกระติกก็อายุเพิ่งแค่6 ขวบเองแล้วก็ยังไม่ได้รับเป็นบุตรบุญธรรมด้วยนะคะก็ยังไม่มีเอกสารใดๆที่แสดงว่าคุณแตงโมเนี่ยรับลูกคุณกระติกเป็นลูกบุญธรรมตามกฎหมายค่ะดังนั้นผลประโยชน์หลังเสียชีวิตค่ะก็ควรตกเป็นของทายาทหรือว่าคนในครอบครัว ซึ่งอีกประเด็นหนึ่งคือคุณกติกเนี่ยพูดต่อหน้าคุณแม่ในวันที่ไลฟ์สดบอกว่า
ครับ
คุณกติกที่ไม่ได้ลงไปช่วยเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นคลิปนี้นะคะ
อืม
เผยแพร่ออกมานะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยคุณแม่บอกว่าหลังจากนั้นมีภาพข่าวออกมาว่าคุณกติกเองก็ว่ายน้ำเก่งนี่ยังกับปลาเนี่ยมีเด็กขี่หลังก็ยังว่ายน้ำได้อยู่นะ
เออ ใช่
ทำไมถึงได้โกหกแม่แบบนี้นะคะ ก็กลายเป็นเชื่อมโยงกับเรื่องของประกันไปด้วยอะไรต่างๆนานาคือมันมีหลายสาเหตุที่ทำให้คุณแม่รู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะ มันยังไง
มันดูน่าสงสัยไปหลายอย่างเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมครับโดยทางแม่ของคุณแตงโมเนี่ยยังบอกว่าตอนที่แตงโมยังมีชีวิตอยู่นะครับถ้าจะซื้อของอะไรที่มีราคาแพงให้กับลูกของกติกแตงโมก็จะบอกแม่ทุกครั้งให้แม่เป็นคนไปซื้ออย่างเปียโนราคา 3,000 บาทแม่ก็เป็นคนซื้อให้ตอนวันเกิดลูกของกติกแต่เรื่องประกันนี้นี่คือแม่ไม่รู้เรื่องเลยครับจึงตั้งใจแล้วก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าแตงโมนั้นเป็นคนทำประกันและเซ็นเอกสารจริงส่วนรายละเอียดในกรมธรรม์นะครับแตงโมอาจจะไม่ได้เป็นคนกรอกครับโดยมีกระติกเนี่ยเป็นผู้ดูแลจัดการให้โดยปกติแล้วแตงโมเนี่ยจะงานยุ่งมากนะครับขณะโทรหาแม่เนี่ยยังไม่ค่อยจะมีเวลาเลยส่วนเรื่องของเมื่อคืนนี้ครับที่กระติกมาขอโทษมาขอขมาแม่แตงโมนะครับก็เปิดเผยความรู้สึกบอกว่าตอนนั้นเสียงสั่นเครือเพราะแม่โมโหมากมันโกหกเรื่องว่ายน้ำไม่เป็นแต่ว่ายน้ำเหมือนเป็นปลาเลย
ค่ะ
แต่ที่กระติกนั่งเถียงเมื่อคืนนะครับก็นิสัยไม่ดีอยู่บ้านหรือเวลาเจอกันเนี่ยก็คือเป็นคนที่อ่อนน้อมอ่อนโยนนะครับพูดจากับแม่นอบน้อมมากไหว้ตลอดแต่พฤติกรรมนั่งเถียงและก้าวร้าวแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเวลาไปร่วมงานหรือว่าไปออกรายการด้วยกันนะครับเขาก็จะนั่งอยู่ของเขาไม่เคยมีมาชวนคุณแม่คุยเลยนะฮะ
เรื่องนี้คุณแม่ก็จะเดินหน้าตรวจสอบในเรื่องของเอกสารรวมถึงประกันต่างๆว่าทำอะไรเอาไว้บ้างนะคะแล้วก็จะปรึกษากับทนายด้วยเพราะบางเรื่องมันซับซ้อนไงคือคนเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ก็ต้อง
อืม ใช่ ถูกต้อง
รอดูสืบสวนกันต่อไป
เอาละครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดถึงประเด็นนี้กันหน่อยเพราะว่าหลายๆคนนะครับมีข้อสงสัยกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้กันเดี๋ยวติดตามรายละเอียดช่วงหน้าครับ
ค่ะ
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่น ๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมครับแน่นอนว่าปัจจุบันณตอนนี้ใครหลายคนยังมีข้อสงสัยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโมที่พลัดตกน้ำว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เองมันเป็นแค่อุบัติเหตุหรือมีอะไรมากกว่านั้นเพราะว่าหลังจากที่มีการสอบปากคำใครหลายๆคนไปรวมไปถึงคนที่อยู่บนเรือเองนะครับก็มีการให้การที่ทำให้หลายๆคนจับได้ว่ามันมีพิรุธอะไรบางอย่างเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันครับกับทางด้านของรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลนะครับผู้ช่วยอธิการบดีและประธานคณะกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับอาจารย์ฮะ
ขอยิงคำถามแรกเลยความเห็นส่วนตัวของอาจารย์
ครับ
ในมุมมองของอาจารย์มีความเป็นไปได้ไหมคะว่าผู้หญิงคนนึงจะเดินไปปัสสาวะท้ายเรือโดยที่ทั้งเรือเนี่ยมีคนรู้จักอยู่แค่แบบ2คนแต่นอกนั้นเป็นผู้ชายที่ไม่รู้จักทั้งนั้นเลยจนทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ
คือประเด็นแรกถ้าถามว่ามีความเป็นไปได้ไหม ก็ต้องเรียนว่ามีความเป็นไปได้
ค่ะ
แต่ว่ามีสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นข้อพิรุธอยู่
ครับ
หลายประเด็น
ค่ะ
เช่น คุณแตงโม
อืม
เป็นบุคคลสาธารณะ
อืม
คนในสังคมไทยรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
การจะเดินไปปัสสาวะท้ายเรือ
ค่ะ
คนบนเรือมีผู้ชายด้วย
อืม
และบางคนคุณแตงโมไม่คุ้นเคย
อืม
เรือไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
การเดินปัสสาวะหมายความว่าผู้หญิงก็ต้องมีการถอดอะไรลงมา
อืม
แล้วปรากฏว่าจากข้อมูลพบว่าชุดเองก็ไม่ได้ง่ายในการที่จะถอด
ค่ะ
อืม
สิ่งเหล่านี้จึงเป็นข้อคำถามที่เกิดขึ้น
อืม
และเป็นสิ่งที่ เพื่อเชื่อว่าสังคมคงกำลังตั้งคำถามอยู่ครับ
อืม
ครับผมทีนี้แน่นอนว่าพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วพิรุธข้อหนึ่งเลยที่หลายๆคนยังคงสงสัยกันอยู่คือพอเวลาเกิดเหตุขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บคนที่อยู่บนเรือกลับหายตัวไปไม่ยอมให้การพอไปถามอะไรก็ไม่ค่อยจะยอมตอบแบบนี้ถือว่ามีข้อพิรุธอะไรที่น่าสงสัยไหมฮะ
แน่นอนครับโดยหลักเนี่ย คนที่ไปด้วยเนี่ยนะครับมีทั้งผู้จัดการส่วนตัว
ครับ
มีเพื่อนที่บอกว่าสนิทสนมเนี่ย
อืม
โดยทางวิชาการก็บอกว่าถ้าคนเรามีความใกล้ชิดสนิทสนมมีความผูกพันกันเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะเป็นเรื่องของความห่วงใยความเอื้ออาทรความเป็นห่วง
อืม
อืม
แตกต่างกับเพื่อนที่รู้จักกันเมื่อสมัยประถมแล้วไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยอันนี้อาจจะมีความห่างแล้วแต่ถ้าเกิดคนใกล้ชิดบางคนที่บอกว่าเป็นทั้งเพื่อนด้วย
อา ผู้จัดการส่วนตัวด้วย
ผู้จัดการส่วนตัวด้วยอันนี้เป็น2เท่าแล้ว
อืม
นั่นหมายความว่าความห่วงอาทรความห่วงใยจะยิ่งต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ
ครับ
เช่นหมายความว่าเกิดเหตุการณ์ช่วงแรก ที่มีการแจ้งตำรวจแจ้งอาสาสมัครกู้ภัยหลายท่านก็มาช่วยกันตามหาเนี่ย หลังจากนั้นเราทราบข้อเท็จจริงตรงกันว่า
อืม
คนที่อยู่บนเรือที่มีชีวิตรอดทั้งหมด5ท่านเนี่ย
ครับ
แยกย้ายกลับบ้าน
อืม
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ผิดปกติแล้ว
ครับ
จากธรรมชาติจากความเป็นปกติครับ
ค่ะ
อืม
อย่างที่อาจารย์บอกว่าแต่ละคนเนี่ยแยกย้ายกลับบ้านด้วยเหตุผลที่ว่าอันนี้คือขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณกติกแล้วกันเพราะว่าสื่อก็ทราบกันหมดแล้วนะคะคือกติกอ่ะให้เหตุผลบอกว่ากลับไปเพราะว่าคิดว่าคุณโมเนี่ยถ้าขึ้นมาจากน้ำแล้วจะไปรอที่บ้านแล้วอีกประเด็นหนึ่งคือเป็นห่วงลูกด้วยว่าลูกอยู่คนเดียวในบ้านแล้วตอนนั้นมันตี 4แล้วตี 5แล้วอย่างเงี้ย
อืม
อาจารย์คิดว่าไงคะ มันสมควรที่จะเอามาเป็นข้ออ้างได้ไหม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ต่างจากความเป็นปกติอีก
ค่ะ
คือคนที่เป็นน่าจะเป็นห่วงที่สุดคือคุณแตงโม
ครับ
เพราะว่าคุณแตงโมตกลงไปในน้ำ
ค่ะ
อืม
และมีพยานหนึ่งคนในเรือยืนยันว่าเห็นคุณแตงโมเนี่ยตกลงไปในน้ำ
จริง
แตกต่างกันตรงที่ลูกคุณกติก
คืออยู่บ้าน
อยู่บนพื้นดินธรรมดาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การตกไปในน้ำหมายความว่ามนุษย์เนี่ยเราต้องการอากาศออกซิเจนในการหายใจ ระยะเวลาที่ยิ่งทอดออกไปนานเท่าไหร่
ค่ะ
โอกาสที่ คุณแตงโมจะรอดชีวิตก็จะลดน้อยลงไปเท่านั้น
ครับ
ในบางกรณีพบว่าคนตกลงไปในน้ำเนี่ยสามารถเกาะอะไรที่ลอยอยู่ในแม่น้ำเนี่ยเช่นท่อนไม้อะไรเนี่ยและพยายามพยุงตัว
ค่ะ
เพื่อจะมีชีวิตรอดให้ได้
ค่ะ
อืม
เช่นหมายความว่าถ้าเราหาได้เร็วเข้าถึงได้เร็วโอกาสคุณแตงโมจะรอดชีวิตก็จะสูง
อืม
นะครับ
ครับผมทีนี้เรื่องของการสัมภาษณ์ล่ะครับเพราะว่าแน่นอนพอตอนแรกเองวันแรกๆในการสัมภาษณ์อีกแบบหนึ่งต่อมาสัมภาษณ์อีกแบบหนึ่งอย่างเช่นที่บอกว่าตอนแรกบอกไม่รู้เรื่องเลยว่าตกไปตอนไหนสุดท้ายมาบอกว่าเอ๊ะฉันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแบบนี้มันมีความผิดปกติอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ก็จะเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือ
อืม
ของข้อมูลของบุคคลท่านนั้นที่เป็นคนให้ข้อมูล
ครับ อืม
ความน่าเชื่อถือก็จะลดลง
ครับ
ต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับว่า โดยหลักธรรมชาติแล้วเนี่ย คนเราวันนี้พูดอย่างหนึ่ง พรุ่งนี้พูดอีกอย่างหนึ่ง
อืม
สัปดาห์หน้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงในทางคดีเนี่ยเขาจึงต้องใส่พยานหลักฐานทางด้าน เทคโนโลยี
อืม
นิติวิทยาศาสตร์
ครับ
และนิติเวชเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้เช่น
อืม
มีการ ถกเถียงเรื่องความเร็วเรือ
ครับ
ตำแหน่งเรือที่วิ่ง
อืม
ในบริษัทผู้ผลิตเรือเนี่ยนะครับเขาบอกสามารถเช็คได้
อืม
โดยใช้ GPS จากดาวเทียม
ครับ
ว่าเรืออยู่ตำแหน่งไหนบ้าง
อ๋อ
ลักษณะเลี้ยวอย่างไรช่วงเวลาไหน
อืม
ตรงนี้ไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลไม่ได้
ครับ
ความเร็วเรือก็เช่นกันเขาเช็คได้
อืม
แล้วก็ไม่สามารถจะไปหักล้างข้อมูลของความเร็วเรือซึ่งอยู่ในระบบของคอมพิวเตอร์เนี่ยได้
ครับผม
เช่นหมายความว่าถึงแม้คุณใช้การลักษณะอีกอย่างหนึ่ง แต่ข้อมูลที่ผ่านไปแล้วที่ลงในระบบบันทึกแล้วเนี่ยของคอมพิวเตอร์เนี่ยแก้ไม่ได้แล้ว
เออ อืมเพราะฉะนั้น
นะครับ
อีก
เองมันคือประเด็นเรื่องของความน่าเชื่อถือในการให้การกับตำรวจด้วยเหมือนกันก็คือเรื่องของการให้การที่มันสลับไปสลับมาต่างๆนานา
จริงๆแล้วตำรวจจะทำหลายหลายอย่างนะครับในการสืบสวนเนี่ย
ครับ
เขาจะมีการสอบปากคำแต่ละท่าน
ครับ
และสิ่งที่เขาทำควบคู่ขนานกันไปคือ การหาพยานหลักฐานทางด้านเทคโนโลยี
อืม อ๋อ
นิติวิทยาศาสตร์
ครับ
นิติเวชชันสูตรศพกรณีพบศพแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
เอามาคู่ขนานกันเลยกับคำให้การเช่น ถามว่าใครขับเรือ
อืม
บอกว่าคนนี้ขับเรือสมมตินายกอไก่ขับเรือ ความเร็วเท่าไหร่
ครับ
ช้ามาก5ประมาณไม่กี่น็อตอะไรเทียบเป็นกิโลเมตรก็ประมาณไม่เกิน5กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ไปเช็คจากระบบคอมพิวเตอร์ของเรือ GPS เนี่ย
GPS ครับ
พบว่าไม่ใช่ เกินกว่านั้น
อ๋อ อืม
ก็นี่ไงสิ่งที่แต่ตำรวจก็ไม่บอก
ครับ
แต่เขาก็เช็คคู่ขนานกันไปแต่เขาจะรู้ว่าคำพูดของคนคนนี้
อ๋อก็ปล่อยให้เขาพูดไปก่อน
น้ำหนักความน่าเชื่อถือลดลงแล้ว
อืม
แล้วเขาจะไปเช็คอย่างอื่นประกอบอีก
อืม ครับผม
นะครับ
อืม
สุดท้ายบางครั้งบางกรณีก็จะบอกว่าเขาเช็คมาได้ประมาณ5รายการมาเทียบกับสิ่งที่คนพูด5ประเด็น
ครับ
สิ่งที่คนพูดมาเนี่ยไม่ตรงทั้งหมดเลย
อ
อ๋อ
ผมมีข้อมูลอย่างนี้
ืม
อืม
บอกมาว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น จะกันคุณให้เป็นพยาน
ครับ
เมื่อนั้นจะแจ้งข้อหากับคุณ คือหลายกรณีหลายคดีเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
อ๋อ ครับผมอืม
ค่ะ อีกหนึ่งข้อกังขาที่หลายคนสงสัยมากเลยรวมถึงหญิงด้วยว่าหลังจากที่คุณแซนเขาไลฟ์สดไปเขามีการบอกว่าหลังจากที่คุณแตงโมตกลงไปเนี่ยตัวคุณแซนเนี่ยกรี๊ดลั่นเลยว่าอุ๊ยแตงโมตกเรือขณะที่เขาบอกว่าคุณแตงโมเงียบกริบเลี้ยวเรือกลับมาเนี่ยตามหาคุณแตงโมคือไม่ได้ยินเสียงแล้วก็ไม่เห็นแม้แต่ ภาพของน้ำกระเพื่อมอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์คิดว่ามันเป็นไปได้ไหมกับการที่คนคนหนึ่งเนี่ยตกลงไปปุ๊บ
อืม
จะไม่
มันจะจมลงทันทีเลยแบบเนี้ยครับ
ใช่เราจะลงทันทีโดยที่ไม่พยายามเอาตัวรอดก่อนเหรอคะ
คือพอดีก็มีการได้รับฟังผ่านสื่ออยู่นะครับว่า
ค่ะ
กรณีคุณแซนพูดว่า คุณแตงโม เกาะขา
อืม
ครับ
เพื่อจะไปปัสสาวะถูกไหมครับ
อืม
อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เรารับทราบตรงกันจากปากคำให้การของคุณแซน
ค่ะ
การที่คนคนหนึ่งมาเกาะขาเนี่ย โดยธรรมชาติเนี่ยเราต้องรู้สึกว่ามีคนมาเกาะขาเรา
อา
การเกาะไม่ได้เกาะแบบแตะสัมผัสเบาๆ
ค่ะ
แต่ต้องโน้มน้ำหนัก
คือยึดเป็นหลักเลยอืม
เพราะว่าจะไปปัสสาวะถูกไหมครับเพราะคุณแซนยืนยันว่าคุณแตงโมเนี่ยปัสสาวะ
ค่ะ
เช่นการเกาะเรือกำลังวิ่งอยู่ด้วยเนี่ยต้องดึงน้ำหนักให้แน่นเพราะว่ากลัวจะตกเรือ
ค่ะ
พอเวลาเกาะแน่นๆปุ๊บเนี่ย ถ้าตกลงไปก็ต้องปล่อยมือหลุดลงไปอะ
อืม
ถามว่าคนมาเกาะขาเราเนี่ยแล้วมือหลุดออกไปเราไม่รู้สึกตัวแล้ว
อืม
ยกตัวอย่างนี้นะครับ
อืม
เรานั่งพูดคุยกันอยู่อย่างเงี้ยสมมติมีแมลงวันมาตอมใบหน้าผมเนี่ย
ค่ะ
เรายังรู้สึกเลยขนาดแมลงวันเนี่ย
ตัวจิ๊ดเดียว <chuckles>
เล็กนิดเดียวใช่ไหมครับ อันนี้คือหลักธรรมชาติไง
ค่ะ
เพื่อนหมายความว่าสิ่งที่พูดมาขัดกับหลักธรรมชาติก็คือข้อสงสัยไงฮะก็คือ
อืม
อืม
พิรุธ ส่วนที่ว่าจะบอกว่าจริงไม่จริงอันนี้ต้องพิสูจน์อย่างอื่นมาประกอบมาหลักฐานอย่างอื่นมาประกอบด้วยครับ
อ
ครับ
ื
ทีนี้อย่างที่คุณแซนเขาบอกว่าพอตกลงไปปุ๊บวนกลับมาปุ๊บน้ำมันนิ่งไปเลยอะมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับในการที่ตกไปปุ๊บจะจมลงใต้น้ำทันทีอย่างเงี้ย
ม ไม่มีรอยกระเพื่อมเลย
คือโดยหลักนะครับเรารู้ปฏิกิริยาร่างกายง่ายเลย เวลาคนตกน้ำเนี่ยอันดับแรกเนี่ยก็ต้องพยายามว่ายตัวรอดถูกไหมครับ
อืม
แล้วน้ำหนักคนเนี่ยหลายสิบกิโลนะ
ครับ
ไม่ใช่แค่ประมาณ2ขีด3ขีดหรือ5ขีดเพราะฉะนั้นเวลาตกลงไปเนี่ยต้องมีเสียงคนปฏิกิริยาอันดับแรกต้องพยายามว่ายตัวรอด
อืม
ต้องพยายามดิ้นรน
ต้องตีน้ำ
ตรงนี้ก็ต้องมีเสียงได้ยินอะไรบ้างนะครับ
เออ ครับ
และโดยเฉพาะมีการให้การว่า เรือเนี่ยขับไม่เร็ว
อืม
ก็ยิ่งจะชัดมากขึ้นไหมว่า เวลาคนต้องพยายามตะเกียกตะกายตัวรอดพยายามว่ายน้ำเนี่ยน่าจะได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมเพราะฉะนั้น
เออ
คำให้การสิ่งที่พูดมามันก็เลยดูเหมือนกับขัดจากหลักความเป็นจริงถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้คือผมยังไม่ได้พูดแบบหลักทั่วๆไปนะครับ
พูดถึงแบบหลักธรรมชาติทั่วๆไปแหละของสิ่งที่มันควรจะเป็นทีนี้มองกลับมาอีกมุมหนึ่งที่มีการตั้งสังเกตกับการพบร่องรอยของบาดแผลที่ต้นขาของคุณแตงโมเนี่ยมันเป็นผลไหมกับการที่พอคุณแตงโมตกลงไปแล้วทำให้ไม่สามารถที่จะมีแรงหรือว่าจมลงใต้น้ำทันทีอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับ จริงแล้วตอนนี้ประเด็นนี้ทาง คุณหมอเนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชเนี่ย
ครับ
ก็กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
อืม
แต่เท่าที่เราทราบเหมือนกับมีการแจ้งมาแล้วว่า ผลชันสูตรเบื้องต้นพบว่าคุณแตงโมเสียชีวิตจากการที่จมน้ำ
อืม
เพราะว่าพบ คราบโคลน
ทรายโคลน
ทรายในปอด
ครับ
นั่นหมายความมีการสำลักน้ำเข้าไปจึงไปพบคราบเหล่านี้ในปอดฉะนั้นส่วนในการประเด็นที่ว่า
อืม
จะตรงแผลต้นขาจะโดนใบพัดเรือหรือโดนวัตถุอย่างอื่นเนี่ย ตอนนี้เขากำลังได้มีการถอดใบพัดเรือไปแล้ว
อืม
เพื่อไปตรวจเปรียบเทียบกับสภาพบาดแผลบนศพ
ครับผม
นะครับ และคงทราบผลต่อมานะครับ
อืม
แล้วก็มีสมมติฐานที่เป็นข่าวลือเมื่อวานนี้ในกรณีอีกแบบหนึ่งที่อาจจะมีการขับเรือที่ไม่เก่งเท่าไหร่
ครับ
หักเรือปุ๊บ คุณแตงโมที่ยืนดื่มไวน์อยู่ท้ายเรือคู่กับคุณแซน เกิดหงายหลังตกเรือไป เขาบอกว่าสมมติฐานนะคะว่าตกลงไประหว่างเครื่องของเรืออันนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่ามันน่าจะสัมพันธ์กับบาดแผลที่เกิดขึ้นในบนร่างของคุณแตงโมมากกว่าไหมคะ
มีสองส่วนนะครับส่วนแรก เราต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่า ตอนที่เรือวิ่งเนี่ยแล้วมีการหักเป็นเหตุทำให้คุณแตงโมตกเรือหรือไม่
ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ย เช็คจาก GPS เรือแล้วทราบ เขาจะบอกวันเวลา
อ๋อ
เป็นนาทีถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
และเป็นวินาที ขณะเดียวกันตำรวจเช็คไทม์ไลน์
ค่ะ
แล้วมาเทียบกันดู
อืม
นะครับว่าตกลงช่วงเวลานี้ เป็นไปได้ไหมที่เรือกำลังวิ่งไปเนี่ย แล้วหักเนี่ยตอนหักเนี่ยกี่นาทีกี่
ค่ะ
อืม
วินาที และจะทำให้คุณแตงโมนะตกไหม ประเด็นแรกนะครับประเด็นที่2คือ ตำแหน่งที่คุณแตงโมยืน หรือที่บอกว่าอยู่บริเวณใกล้เครื่อง
ค่ะ
อันนี้ก็มีการตรวจพิสูจน์ว่าตกลงใบพัดเรือเนี่ย เป็น วัตถุที่มากระแทก
อือฮึ
กับร่างกายบนตัวของคุณแตงโมหรือไม่
ค่ะ
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญก็กำลังตรวจอยู่ครับ
อืม
อืม
ก็จะยืนยันได้แต่จากคำให้การของพยานยืนยันว่าคุณแตงโม นั่งปัสสาวะนะครับ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่สงสัยก็มีผู้รู้บางท่านสงสัยเหมือนกันว่าขณะที่คุณแตงโมจมน้ำจุดที่เขาบอกว่าคุณแตงโมจมเนี่ยคือมันลึกมาก10
ครับ
กว่าเมตรมีเศษทรายเศษโคลนอยู่ในปอด กับอีกกรณีหนึ่งคือคุณแตงโมอาจจะไปจมอยู่ในที่ตื้นกว่าซึ่งคุณแตงโมอาจจะดิ้นรนเอาชีวิตอยู่ที่ประมาณสัก5 เมตร แล้วดูดเอาทรายดูดเอาโคลนไปเนี่ยมุมนี้มองอาจารย์มองไงคะ
จริงแล้วก็ได้คุยกับทางผู้เชี่ยวชาญด้าน นิติเวชนะครับ
ค่ะ
คุณหมอก็บอกว่า ในน้ำจริงๆแล้วเนี่ย มีทรายมีคราบดินโคลนอะไรประมาณนี้อยู่ใต้น้ำอยู่เรื่อยๆนะครับ
อืม
และกรณีโดยเฉพาะเวลา
อืม
เรือมีการแล่นผ่านอยู่ ต้องยอมรับกันว่าในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย เรือแล่นกันบ่อยครั้งนะครับ
ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เช่นการแล่นเนี่ยทำให้ ดินโคลนทรายที่อยู่ใต้เนี่ยนะครับ
อ๋อมันฟุ้งขึ้นมา
เกิดการ ใช่ครับฉันไม่ได้หมายความว่าที่เราเห็นบนพื้นผิวน้ำที่นิ่งๆเนี่ย
ค่ะ
แต่ข้างล่างจะนิ่งไปด้วยไม่ใช่นะครับ ฉะนั้น
อืม
อืม
ในกระแสน้ำเองบางทีก็มีความแรงอยู่เป็นกระแสน้ำวนข้างล่างก็ได้นะครับ
ค่ะ
ครับ ครับผมและทีนี้ในตอนแรกเองที่ทางตำรวจบอกว่าจะมีการนำผู้ต้องหามี พยานทั้งหมด5คนเนี่ยที่อยู่บนเรือนะครับจะเข้าสู่เครื่องจับเท็จแต่บอกว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วอาจารย์มองคิดว่าควรจะใช้ไหมครับ
จริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าทางตำรวจเองเนี่ย เขาต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหลายทั้งปวงเพื่อจะหาข้อเท็จจริง
ครับ
ก็อย่างที่เรียนไปทั้ง พยานหลักฐานเทคโนโลยี
อืม
นิติวิทยาศาสตร์นิติเวช
ครับ
การสอบปากคำ ถ้าเขาพิจารณาแล้วเห็นว่าพยานหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย ค่อนข้างจะชัด
อืม
การเข้าเครื่องจับเท็จก็อาจจะไม่จำเป็น
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะครับแต่อย่างไรก็ตาม
อืม
ในต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ผมคุยกับตำรวจในสหรัฐอเมริกา เขาบอกในช่วงแรกของการเกิดคดีเนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ เขาจะเข้าเครื่องจับเท็จ
อืม
เป็นจุดเริ่มต้นในการพิสูจน์ว่าตกลงคุณพูดจริงหรือคุณพูดเท็จ
ครับ
อืม
อันนี้คือในต่างประเทศที่เขาทำนะครับ
เออ ก็คือจริงๆแล้วถ้าควรจะใช้คือควรจะใช้ตั้งแต่เกิดเหตุ
อา
เขาบอกว่าเนื่องจากงี้ครับเหตุผลเพราะว่ายิ่งนำคนที่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตเนี่ย
ใหม่ๆเลย ครับ
พิสูจน์ด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ
อืม
เร็วเท่าไหร่ โอกาสที่เขาจะบอกว่าจำไม่ได้ มีการเปลี่ยนแปลงหรือกลับคำให้การหรือไปปรึกษาหารือกับใครก็ตามเนี่ย
อืม ครับ
ก็ลดน้อยลงถูกไหมครับ
อ๋อ
แต่ยิ่งระยะเวลาผ่านนานไปเนี่ยในเช่นในบางคดีเนี่ยก็จะทำให้เห็นว่าเขาบอกเขาจำไม่ได้นานไปแล้วหลายเดือน
อืม
อืม
หลายปีนะครับ
อืม
อืมสรุปสุดท้ายอาจารย์มองว่าเป็นอุบัติเหตุไหมคะ
อันนี้ต้องรอการพิสูจน์นะครับ
ยังไม่กล้าฟันธง
แต่ก็ต้องเรียนว่าเป็นความไม่ปกติครับ
ครับมีหลายอย่างที่แบบว่ามีข้อสังเกตพิรุธเยอะแยะไปหมดเลยแต่สุดท้ายก็ต้องติดตามกันอยู่ดีนะฮะว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับที่มาไขข้อข้องใจหลายๆเรื่องมากๆเลยขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณ
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
อาจารย์ค่
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ
เอาละครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อครับ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชนด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้านให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัยและเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆเพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืนไม่ใช่แค่หน้าที่แต่คือความห่วงใยธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
สิงห์เลมอนโซดา0แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
เอาละครับเวลาของเรานะฮะหมดเวลาลงแล้วนะครับเราสองคนต้องขออนุญาตขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ